ตอนนี้ขอถามไปยัง ประจวบกับโสพลน่ะที่ไปเป็นหุ้นส่วนน่ะ นะ ท่านได้ประโยชน์อะไร ในการไปลงทุนเนี่ย นะท่านเป็นนอมินีไหม หรือท่านเป็นนักลงทุนตัวจริง ช่วยโผล่หน้าออกมาหน่อยสิครับ คนไทยทั้งประเทศเนี่ยถามหาท่านอยู่อ่ะ นะ โอ้โห บอก คือความเสียหายนี่ผมจะบอกเลยนะมันไม่ได้เสียหายเฉพาะผู้เสียชีวิตนะครับเศรษฐกิจของชาติย่อยยับ ภาพลักษณ์ของประเทศไทยพังทลาย กว่าจะกอบกู้กันอีกรอบนึงเนี่ยนะครับไม่รู้ใช้เวลากี่สิบปีนะครับ ความเชื่อมั่นเนี่ยกว่าจะกลับคืนมานะครับ เสียหายยันลูกยันหลานนู่น ยุคลชนข่าวเป็นประจำเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็มาติดตามสถานการณ์วาระแห่งชาติ นะจากเหตุการณ์ตึกถล่มหลักฐานอะไรต่างๆก็ ถูกขุดออกมาสารพัดสารเพละเห็นถึงความไม่ชอบมาพากลเนี่ย เยอะแยะไปหมด เพราะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่ากระบวนการยุติธรรมของไทย รัฐบาลไทย ฝ่ายความมั่นคงของประเทศไทย จะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรครับ นะ คือ มันชัดเจนน่ะ ถ้าดำเนินคดีเนี่ยนะครับ ไม่อยากจะนึกอะว่าถ้าเป็นมาตรฐานของต่างประเทศเนี่ยนะครับป่านนี้เขาต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยลาออกแล้ว ป่านนี้ต้อง มีการจับกุมนะ มีการจัดการเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงเป็นอย่าง นะครับมันต้องเป็นเรื่องของความมั่นคงอะมาถามผมอะนะ มันไม่ใช่เรื่องกฎหมายปกติเลยแม้แต่น้อย นะครับ บ้านเราก็ เคสของบริษัทที่เป็นนอมินี ทุกคนก็รู้กันมาหลายปีดีดักแล้ว นะ อย่างตอนนี้เนี่ยก็ตามหาอยู่คนที่ชื่อว่าประจวบกับโสพล นะเงียบกริบ ก็มีแต่สื่อนะครับลงพื้นที่ออกไปตามหาตัวเจอบ้างไม่เจอบ้างดูจากสภาพชีวิตความเป็นอยู่มันเป็นไปได้เลยครับ ว่าจะเป็นหุ้นส่วนถือหุ้นรวมกันตั้ง 51% ของบริษัท ที่ลงทุนในกิจการของรัฐเป็นหมื่นล้านนะครับ นะ ผมคงไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะเดี๋ยวค่อยลงเป็นคลิปๆไปละกันแต่วันนี้จะพูดถึงเรื่องศาล จะลงเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะให้คุณผู้ชมได้ติดตามประเด็นทีละประเด็นให้มันชัดๆไง นะ อย่างผมยกตัวอย่างเนี้ยคุณผู้ชม บริษัทจีนไอ้บริษัทนี้นะ สไตล์ของมันเนี่ยนะ จะเข้าไปเป็นกิจการร่วมค้ากับบริษัทไทย คือจะเอาบริษัทไทยเนี่ยเปิดหน้าในการยื่นซองประมูล แล้วไอ้บริษัทจีนเนี่ยก็จะเข้าไป ทำกิจการร่วมค้ากัน ก่อนจะไปถามจีนเนี่ยนะก่อนจะไปถามบริษัทจีนเนี่ยนะไอ้บริษัทนี้เนี่ยนะ ที่ไปเอาเหล็กไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมาก่อสร้างตึกสตง.จนเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะครับ ถามว่าบริษัทคนไทย นะถามไปยังอิตาเลียนนี่ก็ได้อะอย่างเคสเนี่ย และอีกหลายบริษัทนะครับ ว่าทำไมถึงต้องไป ทำกิจการร่วมค้า กับบริษัทจากจีน ซึ่งบริษัทนี้เนี่ย ภาพลักษณ์เองก็ดูไม่ค่อยดี โดยเฉพาะผู้ถือหุ้นคนไทย2คน ก็คือโสพลกับประจวบคนหนึ่งถือ40กว่าคนหนึ่งถือ10กว่าถือรวมกันเป็น51จะบอกว่าไอ้คนไทยเนี่ยสร้างตึกสตง.ไม่ได้เหรอ ผมถามจริงนะนี่ผมถามแบบ สไตล์ยุคลชนข่าวมันต้องถามมันแบบบ้านๆตรงไปตรงมาไม่ต้องใช้ภาษาลึกลับซับซ้อน เนี่ยคุณผู้ชมไปดูนะ ตึกโรงพยาบาลตึก อาคารสำนักงาน โรงเรียน ตามต่างจังหวัด ผมถามไอ้บริษัทคนไทยเนี่ยขออนุญาตนะครับ ท่านสร้างเองไม่ได้เหรอท่านไม่มีเงินเหรอ หรือท่านขาดอะไรทำไมท่านถึงอยากไปร่วมกิจการค้ากับบริษัทจีนบริษัทนี้ครับคุณผู้ชมต้องช่วยกันถาม นะ ทำไมถึงต้องไปร่วมกับไอ้บริษัทนี้ผมเห็นสร้างตึกโรงเรียนน่ะต่างจังหวัดน่ะ ที่เขาเปิดเผยออกมา เอ้ยเราจะบอกว่าคนไทยสร้างตึกโรงเรียนไม่ได้เอ้าก็เห็นสร้างกันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนี่สร้างกันตั้งแต่สมัยปู่สมัยย่าเด็กก็ ใช้ชีวิตปลอดภัยกันมามีคุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่าเพราะเหล็กมันถูกหมายถึงว่าเหล็กของไอ้บริษัทนี้เหรอ หรือเหล็กของจีนเหรอหรือยังไงเห็นไหมครับเอ้าก็แสดงว่าคุณต้องการกินส่วนต่างเหรอ คุณต้องการให้มันมีกำไรเยอะๆใช่ไหม แต่สิ่งที่มันแลกกลับคืนมากับแผ่นดินไทยเนี่ย มันคือความเสียหายอย่างมหาศาล ตอนนี้ขอถามไปยัง ประจวบกับโสพลน่ะที่ไปเป็นหุ้นส่วนน่ะ นะ ท่านได้ประโยชน์อะไร ในการไปลงทุนเนี่ย นะท่านเป็นนอมินีไหม หรือท่านเป็นนักลงทุนตัวจริง ช่วยโผล่หน้าออกมาหน่อยสิครับ คนไทยทั้งประเทศเนี่ยถามหาท่านอยู่อ่ะ นะ โอ้โห บอก คือความเสียหายนี่ผมจะบอกเลยนะมันไม่ได้เสียหายเฉพาะผู้เสียชีวิตนะครับเศรษฐกิจของชาติย่อยยับ ภาพลักษณ์ของประเทศไทยพังทลาย กว่าจะกอบกู้กันอีกรอบนึงเนี่ยนะครับไม่รู้ใช้เวลากี่สิบปีนะครับ ความเชื่อมั่นเนี่ยกว่าจะกลับคืนมานะครับ เสียหายยันลูกยันหลานนู่น โอ้โหแล้วมาเกิดขึ้นกับสตง.สูดลมหายใจลึกๆครับ สูดลมหายใจมันลึกๆโธ่นะแถลงการ มันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นโดยประมาทนะมันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นโดย เลินเล่อ มันต้อง ทำกันมาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นขบวนการเป็นล่ำเป็นสันอยู่แล้วไม่งั้นไม่เสียหายขนาดนี้ เอานะครับผมเปิดแบบนี้ก่อนถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนส่งเสียงออกไปเยอะๆครับสงสารประเทศไทยสงสารคนไทย ไม่ต้องมาสูดดมหายใจอะไรหรอกตอนนี้ โธ่ใช้ภาษากับลิเก นะครับ ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมจำได้ไหม ตอนเกิดเหตุวันแรกๆเนี่ย นะครับ มี คนจำนวนหนึ่งเนี่ยหอบเอกสารหนี ที่ สำนักงาน ใกล้กับตึกถล่ม หอบเอกสารหนี ล่าสุดเจอแล้วนะฮะว่าคนหอบเอกสารหนีเนี่ยเป็นคนจีน4คน ก็ถูกดำเนินคดีตามความผิดของพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็พูดง่ายๆก็คือฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าหน้าที่ ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ประสบภัยพิบัติอะไรเงี้ยนะ แต่ไม่ใช่ สาระสำคัญเนี่ยนะ สาระสำคัญเนี่ยมันหอบเอกสารหนีทำไม มันไม่กลัวตายเหรอ ตึกอาจจะถล่มซ้ำซ้อนถล่มซ้ำสองแผ่นดินอาจจะไหว ไม่กลัวตายนะครับคนจีน4คนเนี่ยเข้าไปหอบเอกสาร32แฟ้ม ก็เป็นเอกสารเกี่ยวกับการก่อสร้างหมดอ่ะ เอกสารเกี่ยวกับการก่อสร้าง ผู้รับเหมาช่วงต่อ เห็นไหมครับ มันหอบเอกสารหนี แต่กฎหมายบ้านเราเนี่ยมองว่ามันฝ่าฝืนเข้าไปในพื้นที่ภัยพิบัติ คนละเรื่องเลยครับ เข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมครับ มันหอบเอกสารหนี แต่กฎหมายบ้านเราเนี่ยบอกว่ามันเข้าไปในพื้นที่ประสบภัยพิบัติ เหนื่อยใจ คนละเรื่องนะครับ หอบเอกสารหนีกลับเข้าไปในพื้นที่ประสบภัยพิบัติ เข้าไปก็คืออาจจะเข้าไปเฉยๆไม่ทันดูเข้าไปเพราะไม่รู้เข้าไปเพราะอะไรยังไง แต่หอบเอกสารหนีเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ สุดท้ายล่าสุด ก็ยอมรับสารภาพเลยโอ้เป็นใครก็ยอมรับสารภาพครับ โดนดำเนินคดีแค่เข้าไปในพื้นที่ ไม่อนุญาต ตามกฎหมายปภ.โอ้เป็นใครก็รับสารภาพเพราะอะไรครับ ก็โทษมันเบาไง คุณผู้ชม สรุปก็คือหอบเอกสารหนีจำคุกคนละ2 เดือนปรับคนละ 6,000 บาท พอดีว่ารับสารภาพเพราะคดีมันสะดวกให้รับสารภาพ ก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่ง จำคุกเหลือเดือนเดียวปรับ 3,000 บาทแล้วโทษจำคุกให้รอลงอาญาครับ เห็นยัง แล้วคุณผู้ชมคิดว่าคนจีนเนี่ยหมายถึงคนจีนที่ดีๆก็ว่าไปนะครับ คนจีนที่เป็นสีเทาคนจีนที่ไม่ดีๆเนี่ย ถึงชอบไหมครับประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้นะครับฝังลึกเข้าไปอยู่ในทุกอนูแล้ว ของโครงสร้างประเทศไทยผมใช้คำนี้เลยนะ ไม่ดูหรอกครับเดี๋ยวข่าวก็สวนทุเรียนเดี๋ยวข่าวก็เปิดตลาดเดี๋ยวก็เปิดบ่อน เดี๋ยวก็อะไรอีกอะที่ดินอสังหาริมทรัพย์บ้านตึกคอนโด ปลอมแปลงบัตรประชาชน เอกสารของทางราชการ นะ ทั้งหมดนะครับไปเดินตลาดก็เจอสินค้าจีน ดูข่าวก็เจอแต่จีน นี่พูดกันตามตรงนะครับ คนกลุ่มนี้ เข้ามาฝังตัวอยู่ในโครงสร้างของประเทศไทยทุกระดับ มาเป็น10 ปีแล้วครับ จะมาโทษ จะมาพูดถึงรัฐบาลอุ๊งอิ๊งอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะอันนี้ก็พูดกันตามตรงนะ ก็ต้องถามกลับไปยังรัฐบาลสมัยพลเอกประยุทธ์ด้วย ก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมา ถ้ายังเห็นดีเห็นดีเห็นงามกันเนี่ยนะครับ ประเทศไทยน่าสงสารมากคนไทยน่าสงสารมาก หอบเอกสารหนีปรับ 3,000 ติดคุกเดือนเดียวแถมรอลงอาญาอีกต่างหากหวานเจี๊ยบ คนพวกนี้มันเลยย่ามใจ เพราะระบบราชการของไทยอ่อนแอแทรกแซงได้ง่าย เพราะกระบวนการยุติธรรมของไทย ก็อย่างที่เห็นตัดสินเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์ศาลนะครับแต่ผมแค่แปลกใจว่า หอบเอกสารหนีเนี่ย ปรับ 3,000 ปรับ 3,000 คุกเดือนเดียวรอลงอาญาโอ้ยเป็นใครก็รับสารภาพกันนั่นแหละครับ ชัดเจนไหมที่ผมนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ คือผมกำลังจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องภัยความมั่นคงของประเทศชาติ จะมาปรับ 3,000 จำคุกเดือนหนึ่งเนี่ย จบข่าว หมดแล้วประเทศไทย หลังจากนี้ก็ลุ้นฝากความหวังไว้ที่ DSI รับเป็นคดีพิเศษ กวาดล้างทั้งเครือข่ายทั้งระบบ เฮ้ย ผมอ่านข่าวแล้วผมเหนื่อยนะครับ มันท้อแท้ มันสิ้นหวังอะ ตัวใครตัวมันนะ ถ้ายังเป็นแบบนี้กันต่อไปนะครับ เฮ้ย